สบายดีพี่น้องมื้อนี้นุชสิมาแกงปลาค่อเด้อพี่น้องเด้อแกงปลาค่อใส่ไข่มด นี่ไข่มดพี่น้อง แล้วก็ผักหวานเด้อแกงปลาค่อใส่ผักหวานเด้อพี่น้อง ปลาค่อซื้อปลาค่อตัวนี้ ตัวนี้แปดขีดปลาค่อปลาค่อใหญ่เด้อพี่น้องแปดขีดให้กับเจ้าครัวให้พร้อม กับไข่มดเนาะพี่น้อง เด้อนุชสิแกงเด้อพี่น้อง นุชข้างหม้อไปเลยเนาะพี่น้องเนาะหม้อนุชก็บ่ได้ใส่หยังใส่แต่เกลือแป้งนัวมะเผ็ดกับหัวสิงไข่เด้อพี่น้องเด้อหม้อฟดแล้วนุชก็สิเอา ปลาค่อลงพี่น้อง เอาปลาค่อลงพี่น้อง เอาหัวจิงไข่ลงแน่ แล้วนุชก็สิใส่ปลาแดกหน่อยนึงเนาะพี่น้อง แล้วมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะตอนมันฟดอันปลาสุกแล้วนุชจึงสิเอาไข่มดกับผักหวานลงเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องหม้อฟดละ เราก็ตักอันนี้ออกพี่น้องตักฟอดมันออก หลังจากหม้อฟดเราก็ตักฟอดปลาออกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เลยเฮ็ดให้มันขาวเด้อพี่น้องคันเราตักออกได้แล้วมันก็บ่ขาวเด้อ เหตุผลที่นุชบ่มักกินปลาค่อกับปลาดุกก็ญ้อนบ่มักมันขาวเด้อพี่น้อง พี่น้อง ปลาคือสิสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซีมรสชาติตามที่ใจตัวเองมากเด้อพี่น้องเด้อหลังจากปลาค่อสุกเราก็เอาผักหวานลงเด้อพี่น้อง เอาผักหวานลงพี่น้อง ผักหวานกับหอมเด้อพี่น้องเด้อ ผักหวานนี่มันก็เอาปรุงสิแล้วก็ได้เลยล่ะพี่น้อง หลังจากเอาผักหวานลงแล้วก็ เอาไข่มดที่เราเตรียมไว้เด้อพี่น้องไข่มดนี่ประมาณครึ่งโลนะนี่เด้อเราก็ใส่เลย เอาไข่มดเสร็จแล้วก็โอเคนะพี่น้องเนาะปรุง ปรุงหม้อได้เลยเตรียมไปกินนำกันพี่น้องตำแจ่วกันเด้อ ตำแจ่วมะเขือผงเด้อพี่น้อง กินกับข้าวเจ้านี่โอ้สุดยอดไปไปไปกินนำกันพี่น้อง <coughs> สบายดีพี่น้องนุชเฮ็ดแล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อมามากินนำกันพี่น้องเด้แล้วล่ะ แกงปลาค่อใส่ไข่มดกับผักหวานเด้อพี่น้อง ผักกับก็เล็กๆน้อยๆเนาะผักกับบ่หลายพี่น้อง กับแจ่วมะเขือผงเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่ปานาอาเบิดสุขุสุคนมากินข้าวกับนุชเด้อ แม่หมอนมาเด้อมากินข้าวกับลูกนะแม่ เอื้อจื้อคนงามมาเด้อ มามามากินกันพี่น้อง กินข้าวแล้วบางเทื่อก็สิมีทางไปพี่น้องไปซอกการซอกเกินซอกการจิงดอกจิงรีดพุ่นล่ะบางเทื่อ เห็นกับเจ้าพาไป มันไปทุกปี ลองว่าปีนี้เพิ่นสิพาไปว่าเพิ่นนัดกันว่าสิไปว่าซั่น ค่อยๆเด้อ พี่น้อง แกงปลาข้อใส่ไข่หมดพี่น้อง กินข้าวยังไงลูกชายย่างไก่หน้าข้างหลังตลอดทุกเทื่อพี่น้อง ว่าจะกินข้าวเจ้า ฮัก หุงไปแล้ว บ้านสุก พี่น้องไข่หมดเน้นๆพี่น้อง มามามาแซ่บแซ่บ อืม นนๆเขากินเทื่อนึงก็แซ่บพี่น้อง อืมอายนั่นน่ะ พี่น้อง อืม ปลาคอตอนเน้นๆพี่น้อง อืมมาเด้อมาเด้อมาเด้อทุกคนอืม คักแท้ๆแซ่บ ตักแจ่วใส่นะพี่น้อง อืม ตักแจ่วใส่จำเป๊ะ จำนี่สิละพี่น้อง ปะคะ ผักบะผักหวานนี่กระเจ้าไม่ได้ปลูกเลยพี่น้องกระเจ้าไปเก็บอยู่เทิงเขา สังเกตบ่พี่น้องแค่ผักหวานปลูกมันจะออกเป็นสีแบบเขียวจางๆ ถ้าว่าผักบกผักอันผักหวานธรรมชาติมันจะเขียวเข้มๆพี่น้องเขียวมืดๆหน่อยนึง ผักอันนี้นะ ถ้าผู้ใดกินบ่ถึก ปวดตนปวดโตพี่น้องเอ้ย ใส่แจ่วพี่น้อง ตอนตอนป่าเน้นๆพี่น้อง แซ่บแซ่บ มาเด้อพายกองข้าวมาเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ผักก็อยากแห้วเนี่ย คนก็เจ้าอยู่หน้าบ้านก็จะมาตอน ปลาข้อมันเนื้อมันหลายพี่น้อง กลางบ่หลายปานใด แห้วก็กินนะพี่น้องจะเอามาตอน ก็เจ้ามาตอนพี่น้องเหี่ยวเขาก็ต้องกิน บ่ฮักบ่แพงเพิ่นบ่ให้เฮาเด้อพี่น้อง เหงา ตอนเพิ่นมาให้มันก็บ่ทันได้เหี่ยว อืม ก็มีคนนึงว่าให้นุช <coughs> เจ้ากินข้าวเจ้าก็บ่เอาข้าวปากหมดแล้วเจ้าเอาออกมาให้หยัง นุชบ่ได้เอาออกมาเด้อพี่น้องข้าวมันคำใหญ่นุชกัดครึ่งนึง บ่แม่นเอาเข้าปากแล้วจะเอาออกมาบ่แม่นนะพี่น้อง นุชกัด กัดครึ่งนึง เพิ่นว่าอั่นมีหยังเวลากินข้าวแล้วเอาเอาข้าวเข้าปากแล้วคือเอาออกมาคืนบ่ได้ออกมาคืนพี่น้องจังว่าเด้นุชกัดครึ่งนึงโอเค นึกบ่อ่ะ มันแบบนั้นพี่น้อง <coughs> ข้าวนุชใส่น้อย <laughs> นุชเอาตอนหลายๆ อือพี่น้อง แซ่บอีหลีเด้อบ่ได้โม้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้โม้เด้อ สำหรับคลิปนี้นุชลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุชในพี่น้องเป็นกำลังอกกำลังใจให้ได้เด้อ ก็ขอขอบอกขอบใจผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุชน้องผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุชขอให้ผู้นั้นหั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อรวยแล้วรวยอีก นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุชนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย